สวัสดีครับคุณพงศกร
สวัสดีครับคุณธนภัสกีดอนเริ่มก่อน
เย้กีดอนเริ่มก่อนเอาอะไรได้อะไรอ่ะ
กีดอนเริ่มก่อน
กีดอนเริ่มก่อน
ใช่
เอาคนนี้ครับ
ป้าบว้ายเสียใจด้วย
โอ้ ย ผมเริ่มหลังแล้วเนี่ย
กีดอนไม่เลือกไหน
ผมเริ่มหลังแล้วที่หายแล้ว ตาห้า
ตัวห้าใบ
ผมเปลี่ยนมือสามใบครับ
โอ้บ้าแล้วเนี่ยเปลี่ยนห้าเลย
สองสาม อะไรครับเนี่ยห้าใบ
ต่อให้
เสียยาดีเดียวแล้วเดี๋ยวจะโชว์สัญญาในการเล่นนะ
โคตรเต็ง
เอาละ
สำหรับเวิร์นก่อน
สำหรับมันการ ซันไรเอก
เดียบลอสอินโนเซนต์แมน
เริ่มก่อนได้เลยครับผม
เอาเทนโจทย์ไพ่ ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบเพื่ออะไรจากไรเด็กทิ้งครับผมไลท์เป็นเดียบลอส แบสสลีปสกิลสตีบัฟอะไรครับ หลังตัวเล่มแล้วก็โซชาร์ แล้วก็จบเทิร์น
แมนรอ ชื่อทิ้งอะไรดี ทิ้งแองคิโลซอรัสครับ ride เป็น มิโกแห่งเปลวเพลิงนี้เนาะ skill ของซันไลเอกเมื่อถูก ride ทับแล้วเราเริ่มหลังจะได้จั่วการ์ดหนึ่ง ฮันนานานา ทำเกมเลยดีไหมเขาเล่นเดโบลอสด้วยแหละ
แห่มากก็ไม่ดีนะครับคุณธนภัส
แค่นี้ก่อนละกัน 8,000 ครับผมมันกัน
ไม่ป้องกัน
ไปอีกไม่มี trigger
damage check ไม่มี trigger
จบ turn
stand and draw เริ่มต้น ride phase ทิ้งมือหนึ่ง ride เดียบลอสแองเกอร์ recharge skill recharge เมื่อเข้าช่อง vanguard นำ rear guard หนึ่งใบเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ
น้อยกา
เอาละให้ recharge โจมตีไปที่ลีโน
เข้าเลยฮะ
ride check ไม่มี trigger
Damage check ไม่มี trigger
จบ turn
stand draw ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ทิ้งออเดอร์ครับผม
อัสซะ
ride เป็นมิโกแห่งเปลวเพลิงในยุค skill ของลีโนครับวัตถุไรครับ skill อาหาทิกสตาร์จากกองครับ call ลงช่อง rear guard ได้
ว้าว
เอาเลยคู่หูฉัน
มาแล้วเด็กน้อย
ทริกสตาร์โอเวอร์เดรส
เอาเลยเหรอ
เฮ้ยยังใจร้อนอ่ะ
ก็เห็นพูดโอเดส หรือว่าจะใช้เลย
เราต้องรีบทำเกมอ่ะ เลื่อนขึ้นไปจากนั้นโอเวอร์เดรส
อันเนี้ยอะไรได้
เวลีน่าครับเมื่อ call จากมือแบบเป็น normal call สามารถ call ทับทริกสตาร์ได้ถ้า call ทับทริกสตาร์จะเข้าสู่สถานะโอเวอร์เดรส
ว้าว
ถ้าอยู่ในสถานะนี้จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมขึ้นอีกนะถ้า call ปกติจะไม่มี จากนั้นก็ call เลยุ จากนั้นก็ battle phase ครับผม เลยุโจมตีใส่แวนการ์ด 10,000
จังหวะนี้ขออนุญาตอ่านเทคเวลีน่า
เอาเลย
ถ้าอยู่ในความว่าโอเดสโจมตี vanguard บวก10,000 ว้าว
มี 20,000 ยังไงล่ะ
ก็คือจะตี20,000แล้ว ว่าจริงไม่ป้องกันแล้วกัน damage check ไม่มี trigger
เลยุที่เป็นแวนการ์ดโจมตีใส่แวนการ์ดครับผม
ป้องกันเลยชิว15,000เป็น 25,000 มิส
เฮ้ย ride check ไม่มีอะไร เวลิน่าโจมตีใส่แวนการ์ดพลังโจมตีเพิ่มขึ้น10,000
เป็น20,000ป้องกัน25,000
จบแล้วครับผม
Stand and draw
ลืมหยิบแท่งรับพลังมาเนี่ยจะได้ยัง
ทิ้ง ไล่เป็นเดบลอสวิโอมาบูทไบโอเลนบูท
ไวโอเลน อะไรครับเนี่ย
โอ้ยตอนซ้อมไม่เคยเรียกชื่อผิดเลยผมถ่ายคลิปเรียกชื่อผิด ผมมีนี่แท่งน้ำพลังผม
เฮ้ยโอ้โหมีก็ไม่บอก
มีอยู่กับต้อยหนึ่ง
มีกระต้อยหนึ่งก็ยังดี เขาชื่อไวโอเลนนะไม่ใช่เวียมานครับ
เรียกผิด วิโอลอสเวลเลนบูส เรียกผิดจำได้ คอริชาร์ด
เฮ้ย
คอสตีฟ
ใจร้อนว่ะ
เอาล่ะ Battle Phase เลยให้บรูซโจมตีใส่ เวลิน่า
โดนใส่เวลิน่าซะด้วย
11,000 ไป 13,000มัวซวยหมด
ป้องกันครับ ชิว15,000บวกกับเวลิน่าจะเป็น25,000ครับผม ขอ2 trigger
Twin drive ไปที่หนึ่งไปที่สอง draw trigger draw การ์ดหนึ่งใบส่งพลังให้สตีฟ สตีฟโจมตีใส่ เอาริชาร์ดโจมตีก่อนตีเวลิน่า 10,000
เวลิน่าซะด้วยป้องกันได้เลยยุ
สตีฟโจมตีเวลิน่าอีกรอบ
อะไร
18,000
ป้องกัน25,000ครับผม
จบ turn แล้ว
stand and draw ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ขอทิ้ง perfect guard ride เป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์วงแหวนสวรรค์เนวาน่า skill ของในยุคเมื่อถูก ride ทับครับผม soul blast หนึ่ง หาการ์ดที่มีชื่อว่าเวลิน่าจาก deck หนึ่งใบขึ้นมือเอาเวลิน่าขึ้นมือ ชวบ
เจ็ดเช้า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 
จากนั้นก็ ทำอะไรดี เอาแค่นี้ก่อนละกันนะ Battle Phase ครับผมเนวาน่าโจมตีใส่ vanguard skill ทำงานเมื่อโจมตีครับ counter blast หนึ่ง unit นี้แล้วก็ unit ที่มีความสามารถ overdress ทุกใบจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น10,000 23,000ใส่
ไม่ป้องกัน
บรูช twin drive draw trigger พลังให้กับ เรยุจั่วการ์ดหนึ่งใบ มาขึ้นมือ second check ไม่มี trigger
เฮ้ยตัดผมแล้วพ่อหนุ่มโพลิพัส front trigger แถวหน้าพลังขึ้น10,000
ร้ายกาจมา
จะได้ไปปิดเปิดไฟได้ปะ
เรยุโจมตีใส่ ริชาร์จ
ป้องกัน
เวลิน่าโจมตีใส่บรูซครับผม skill ทำงานเมื่อโจมตีจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น10,000จากนั้น
จบการต่อสู้หรือเปล่า
เมื่อ จากนั้นสามารถ soul blast สองเพื่อ retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบได้ ขอคิดแป๊บ
ไม่ตีเลยเหรอ
ใช่
อ๋อบอกจะจบการต่อสู้ว้าว
สวัสดสองเลย
เออ
retire recharge
มันคืออริชาตาย
เราโจมตี30,000เป๊ะตีใส่บรูซ
ป้องกัน
จบ turn จบ turn จบ turn
เอาละนะ stand and draw เริ่มต้น ride phase พลังบุกชั่วอึดใจ
งานนี้
จากนั้น Persona ride เป็น Develop Violence Boost จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้น auto ครับผมจาก Persona ride unit แถวหน้าทุกใบจะได้พลังเพิ่มขึ้น10,000
ว้าว
คอคอรัสแห่งหมัดธรณีสะเทือนเมื่อลงครับผม soul charge หนึ่งแล้วก็ ถ้าเกิดอยู่ในสถานะพลังบุกชั่วอึดใจสามารถ counter blast หนึ่งเพื่อให้เจ้าตัวนี้บวก15,000ได้
ว้าว
สตีฟถ้าอยู่ใน final rush จะบวก5,000
เฮ้ยพลังบวกช่วยใจ
พลังบุกชั่วอึดใจ โอ้ battle ให้สตีฟโจมตี23,000
23,000ไอ้ยา ป้องกัน ป้องกัน intercept
ให้คอรัสซัสแห่งหมัดสะเทือนโจมตีแวนการ์ดเป็น38,000
ไม่ป้องกัน damage check ไม่มี trigger
ให้บรูซโจมตีใส่แวนการ์ด skill ทำงานเมื่อโจมตีถ้าอยู่ในสถานะพลังบุกช่วยใจ soul blast การ์ด5ใบ1 2 3 4 5 stand rear guard แถวหน้าทั้งหมด stand ขึ้นเลยคอรัสซัสกับสตีฟ
ไอ้ย่า ไม่ป้องกัน
twin drive first check second check draw trigger draw การ์ดหนึ่งใบ ส่งพลังให้อันจะเป็น23 31,000 38,000พลังให้ สตีฟแล้วกัน
ไม่มี trigger
โจมตี38,000
ปล่อย heal trigger ฟื้นฟูหนึ่ง damage พลังให้ vanguard
โอ้สมแล้ว เป็นคุณยูยุ
41,000 skill ตัวหลังครับผมถ้า van เป็นบรูซได้ soul charge หนึ่งถ้าติดพลังบุกช่วยใจได้ soul charge อีกหนึ่ง41,000
ตีมาเลยโจมตีใส่บรูซแต่โจมตีใส่เนวาน่า
ตีใส่ในวันหน้า
ไม่ป้องกันย่า
จบ turn
stand and draw เอาแล้วนะ ride phase persona ride จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้น unit ในแถวหน้าทั้ง turn นี้จะบวก10,000ครับผม เชฟ พิกสตาหายไปไหนวะ พิกสตา พิกสตาหาย ไม่เป็นไร พอครับ มังกรน้อย จากนั้นใช้ออเดอร์ครับผม counter blast หนึ่ง เอาเลือก unit ของเราหนึ่งใบพลังโจมตีเพิ่มขึ้น5,000ผมขอเลือกให้ เวลีน่า จากนั้นนำเวลีน่าหนึ่งใบจาก drop zone ครับขึ้นมือ ใช้ครับ ใช้เสร็จก็ลงดอกสอง จากนั้นก็ Battle Phase แล้วกันได้แค่นี้แหละ เวลิน่าโจมตีใส่ Vanguard skill ทำงาน counter blast หนึ่ง unit นี้แล้วก็ unit ที่ overdress อยู่พลังโจมตีเพิ่มขึ้น10,000
Perfect Guard ทิ้งเป็นหมอนี่
Twin Drive อ่ะเฮ้ยมีอะไร มือของนายมี4ใบ
ใช่แล้ว
มังกรคนนี้โจมตีครับเมื่อโจมตีมันบอกว่าจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 2,000 จะเป็น 15,000 บวกเธอเป็น 25,000 โจมตีใส่สตีฟ
ไม่ป้องกัน
เวลิน่าโจมตีใส่แวนการ์ดครับผมพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก10,000ตอนโจมตี
ไม่ป้องกัน
โซไม่พอ
damage check ไม่มี trigger
จบเทิร์น
Stand and draw พลังบุกช่วยใจ แต่ว่าไม่มีให้ ride ขยับคอร์ซัสลงมา คอคอร์ซัส skill มาลงครับ soul charge หนึ่ง
วัดดาฟ้า
จากนั้นถ้าอยู่ในสถานะจะได้ counter blast หนึ่งคอร์ซัสพลังเพิ่มขึ้น15,000
โอ้ยแรงมาก
คอริชาร์ด เอาล่ะวัดกัน turn นี้แหละคอ
เฮ้ย ไม่มีเธอต่อไปแล้วงั้นเหรอ
ริชาร์ดโจมตี skill ของใบนี้ครับผม soul charge หนึ่ง แบบเป็นบลูส soul charge ได้ ถ้าเกิดติดสถานะพลังบุกช่วยใจ soul charge อีกหนึ่งป้าไปแล้ว over trigger
อ้าวไปแล้ว over trigger ไม่อยู่แล้วนะครับ
23,000
23,000 28,000
ให้คอร์ซัสโจมตี28,000
ไม่ป้องกัน critical trigger ผลทั้งหมดให้กับ Vanguard
บายบลูสโจมตี skill ทำงาน soul blast 5 stand rear guard แถวหน้าทั้งหมด 18,000
18,000 ป้องกัน 33,000ครับผม
สอง trigger
สอง trigger
twin drive heal trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับแวนการ์ด second check draw trigger ส่งพลังให้บลูส
นานี่
draw การ์ดหนึ่งใบ
บ้าน่า
เราไปซะพลังบุกชั่วกันใจ
เอาไปเช็คเอื้อ ไม่เลย
ชนะเป็นของเดลลอสไวโอเลนต์บูสครับ
เงี้ย เงี้ย
รายการจริงรายการจริง
ยังไงก็แพ้แล้วมึงไม่ให้ออก trigger
สายต้องวัดใจแล้ว
ร้ายมากเยมรอส
โอ้ยแล้วผมโอนค่ายไปนะก็กันได้อยู่ดีด้วย
เยมรอสเยมันบรูช
รายการ
แง่สู้ไม่ได้